ไก่เนาะ
ไก่
ไก่ป้าทำชุดใหญ่ไปเลยไหมหรือว่าจะชุดเล็ก
เอาเป็นชุดใหญ่ก็ได้จ้ะ
เอาไหม
เอา
เอาน่องแล้วก็อะไร
คอได้
คอ แล้วก็ไอเนี่ยเอาไหมโอ๊ก
เอา
โอ๊กมี30
คอ นี่เด้คอ
เออใช่ดูป้านะสามจะอันลูกหนึ่ง
ขอสองอัน
อันนี้
เขานึกว่ามุงดูอะไรกัน
ตอนแรกหนูว่าหนูจะนั่งกินแล้ว
เนี่ยเขาผ่านไปผ่านมานึกว่าเขามุงดูอะไรกัน
ลุงมาลุงมาตามใช่ไหม
อันนี้เอาไหม
ไอชุดเล็กนี่ให้ป้าเอาน้ำจีนใส่ถุงใหญ่ไปเลยไหม
อันไหน
ที่เราเป็นเส้นมันอ่ะ ป้าจะเอาถุงเบอร์ที่ใส่ให้
เส้นใส่รวมกัน
เนาะ
ไปกับยายก่อนก็ได้ลูก
ไปร้านก๋วยเตี๋ยวหอโบราณชิวๆกันก่อน ยุ่งดูแม่ค้า
190 โอเคละตัวนี้